สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูการยกร่องมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งร่องมันสำปะหลังของเราใน ปีนี้นะครับ ก็ใช้ฝานคู่นะครับยกนะครับ ก็อยู่ร่องระยะความห่างเนี่ย ประมาณ1.30 เมตรได้นะครับ1.30 เมตร ประมาณนั้นนะครับ1.30 เมตร ความห่างนะครับ แล้วก็เป็นร่องใหญ่นะครับ กึ่งร่องใหญ่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ยกสูงมากนะครับ ความสูงนี่คือ สูงจริงๆนะครับ สูงประมาณ ท่วมเข่าขึ้นมาอีกนะครับ ท่วมเข่าขึ้นมาอีกสูงพอสมควร สาเหตุที่ทำร่องใหญ่ร่องสูงนะครับ ก็เพราะว่า มันสำปะหลังเนี่ยถ้าหากว่า เราทำร่องใหญ่แล้วก็ร่องสูงเนี่ย ดินมันจะ ผุนะครับ เวลาเราปลูกมันสำปะหลังไปเนี่ย มันจะทำให้มันสำปะหลังของเราเดินรากออกหากินได้ง่ายนะครับ ออกหากินง่าย ทำให้มีโอกาสที่หัวมันสำปะหลังของเราจะโตแล้วก็ใหญ่ได้ด้วยนะครับ นี่คือร่องใหญ่นะครับ จะเห็นความชื้นนะครับ หลังจากที่ฝนตกผ่านไป2วันนะครับ2วันเนี่ย ความชื้นที่มีนี่คือมันฝังลึกลงไปเลยนะครับ ตกหนักมากนะครับ ตกหนักมาก วันนี้ก็จะทำการปลูกแล้วนะครับ เนี่ย ทำเป็นร่องใหญ่ร่องกว้างนะครับ การปลูกในปีนี้เนื่องจากว่าผมให้ขี้ไก่แกลบไป ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ให้อีกนิดหน่อยนะครับ ปีนี้ให้ไม่เยอะนะครับ ปีนี้จะปลูกห่างๆนะครับ ปลูกห่างๆไว้ เน้นอยู่ที่ประมาณ1 เมตรต่อต้นนะครับ เฉลี่ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ระยะร่องก็ทำห่างไว้แล้วนะครับ มาตรฐานร่องอยู่ที่100 เมตร 20นะครับ เมตร 20แต่ว่าปีนี้อยู่ที่เมตร 30เลย ความสูงของร่องก็ได้นะครับ หลายคนบอกว่าถ้าหากเราทำร่องเตี้ยๆได้ไหมจริงๆการทำร่องเตี้ยก็ได้นะครับ แต่ว่าการทำร่องเตี้ยเนี่ย หลังจากที่โดนน้ำโดนฝนมา ร่องมันจะยุบลงไปเรื่อยๆดินก็จะแน่นไปเรื่อยๆนะครับทำให้รากมันสำปะหลังของเรามีโอกาสที่จะออกหากินลำบากนะครับ การทำร่องสูงไว้ก็เพื่อที่รองรับรากมันสำปะหลังที่มันจะเกิดขึ้นมานะครับ ออกหากินง่ายนะครับ ร่องใหญ่ร่องกว้างนะครับ การยกร่องให้สูงนี่ก็คือการทำให้ ดินช่วงนี้นะครับ มันไม่แน่นนะครับ ช่วงที่เราปลูกเนี่ยรากมันสำปะหลังก็ออกหากินได้ง่ายนะครับ เนี่ย ความชื้นนี่สุดยอดเลยครับ ถ้าปลูกแบบนี้นะครับ อัตราการเกิดเนี่ย จะสูงมากเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าหลังจากนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับแดดจะร้อนไหมมีฝนมาอีกไหมนะครับ แต่ตามพยากรณ์ก็คงจะมีมาเรื่อยๆนะครับคิดว่าปลายอาทิตย์นี้ก็คงจะมีมาอีกแต่ว่าคงจะไม่หนักเท่ารอบนี้นะครับ ความชื้นในสุดยอดเลยนะครับเนี่ย ความชื้น หลายๆท่านเนี่ยกำลังเริ่มปลูก หลายๆท่านก็ปลูกไปแล้วหลายๆท่านก็เริ่มทำการกำจัดวัชพืชกันแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ การปลูกมันสำปะหลังเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการทำให้ดินมันโปร่งนะครับ ดินมันไม่แน่นนะครับดินมันโปร่ง ทำยังไงก็ได้ให้มันโปร่ง แล้วเราก็ปลูกไปมันสำปะหลังก็จะ รากออกหากินได้ง่ายนะครับ รถไถปีนี้จะคันใหญ่กว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย การทำร่องเนี่ยให้ใหญ่แบบนี้คือลำบากหน่อยนะครับ แต่ปีนี้รถไถมันจะใหญ่ขึ้น การทำร่องก็ดีขึ้นนะครับ เนี่ยกว้างนะครับร่องนี่กว้างมากนะครับ อาจจะ จากจุดศูนย์กลางตรงนี้ไปถึงตรงโน้นอาจจะอยู่ที่เมตร30ถึงเมตร40ด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยว วันหลังผมจะวัดให้ดูนะครับว่าระยะห่างนี่มันห่างขนาดไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปปลูกก่อนครับเดี๋ยวปลูกยังไงเดี๋ยวเราจะ ทำคลิปลงมาให้ดูอีกรอบนึงนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ